งกันเล่นนะจ๊ะ กะทิ
อ่าโอเค ค่ะ
กะทิเปิดเทอมใหม่ ไปเรียนอนุบาล หัดเขียนหัดอ่าน เบิกบานสดใส พักทานอาหาร
รีบ
รีบทานเร็วไว จดจ่อตั้งใจ ไปเล่นให้ทัน
ค่ะ
หน้าต่อไป
หน้านี้
กล่องเล่นชิ้นใหญ่
ใน
ในกล่อง ในกล่องในตู้
ตัว
<laughs> กันหัว
ค่ะอ่ะตัวต่อ
ตัวต่อเลโก้กะทิหมายมั่นจะเล่นเต็มที่วิ่งรี่เร็วทันของเล่นของฉันไม่ปันแบ่งใคร
อืมหน้าต่อไปค่ะ
อะไรนะ
เพื่อน ป้อง
เพื่อนเพื่อนป้องถลาคว้ากล่องทิ้ง
พร้อมกัน
พร้อมกัน
ค่ะ
ยื้อแย่งพาลาวันจะเอาให้ได้
ค่ะ
กะทิ
กล่อง
กล่องกระแทกเท้ากะทิเพราะจุดมือไปไปคู่ร้องไห้เจ็บใจเจ็บใจ
ค่ะ
ครูวิ่งมาหาบอกว่านิ่งก่อนสะอื้นเสียงอ่อนขอดฟ้องครูให้ทำโทษน้องบ้องแย่งกล่องหนูไปทิ้งกล่องตกใส่เพราะไม่ระวัง
อืม
เพื่อนๆเห็นแย้งพอแย่งกล่องใหญ่ พอไม่ตั้งใจ แค่อยากเล่นบ้างไม่ผิดทั้งคู่ ผู้พูดปลอบทาง เล่นเล่นสนุก
เล่น
อยาก
เล่นสนุกทุก อย่าง
ห่างเพราะไม่เล่า
หากเล่นด้วยกัน
กัน
ค่ะหน้าต่อไปค่ะ
รู้เก่งเก่งจัง
ไหนยังไม่ใช่อันนี้เรื่องผิดพลั้ง ผิดพลั้ง
ผิดพลั้งอย่าโกรธยกโทษอภัยมิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดนั้นเด็กน้อยอกไหล่ส่งยิ้มให้กันความโกรธเคืองนั้นมาลายหายไป
อืม
หน้าต่อไป ผู้ช่วยล้อมวงลงเล่นตัวต่อตัว
ช่วยคิด
ต่อ ช่วยคิดช่วยก่อสนุกกันใหญ่
ของเล่น
ของเล่นแบ่งปัน
แบ่ง กับแบ่งปัน
ปันทุก
น้ำใจ
อามใจเพื่อนฝูงรักใคร่ได้มิตรไมตรี
เป็นไงบ้างคะ
จบแล้ว
อ่าจบแล้วครับบอกสิ
เรื่องกะทิ ไปนอน